สวัสดีครับ นี่คือ หัวเชื้อน้ำมันเกียร์นะครับผม ของอเมริกายี่ห้อ TranX ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาทดลองดูว่า เออลองมาใช้กับรถ ที่มีปัญหาเกียร์ คือ ตอนเช้า ถ้าเครื่องเย็นๆเนี่ย เข้าเกียร์ D แล้วรถไม่ค่อยวิ่ง ครับซึ่งเป็นปัญหากันแทบจะทุกยี่ห้อนะพอรถเริ่มเก่า จริงๆก็เกิดจากพวกโอลิงเสื่อมสภาพอะไรพวกเนี้ยก็คือทำให้ไม่สามารถกักแรงดันต้องรอสักพักหนึ่ง เอ่อ เกียร์ถึงจะเข้าได้นะครับ อันเนี้ยก็คือเห็นเขา โฆษณาว่ามันช่วยได้เนี่ย นะครับ stop slip fix leak restore seal นี่ทำให้ยางกลับมา เหมือนใหม่นะอันเนี้ย ซึ่งรถรถผมก็มีอาการเดี๋ยวผมจะลองลองดูว่า เอ่อมันจะช่วยได้ไหมถ้าช่วยได้นี่คือจะประหยัดเงินไปเป็นหมื่นเลยนะ หมื่นกว่าบาทเลยนะซ่อมเกียร์ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูครับ เนี่ยอันดับแรกต้องถ่ายน้ำมันเกียร์ก่อนเลยเนี่ยรถรุ่นนี้ Altis สองพันสี่ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายน้ำมันเกียร์กันก่อนนะครับ ช่างกำลังทำอยู่ ถ่ายน้ำมันเกียร์ก่อน น้ำมันเกียร์ก็ค่อนข้างดำ นะ สวัสดีครับ หลังจากเมื่อวานนะครับได้เติม ได้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็เติม หัวเชื้อเกียร์ ยี่ห้อ TranX ไปนะฮะ เดี๋ยวลองลองมาดูว่า อาการที่ตอนเครื่องเย็นเข้าเกียร์ D แล้วรถไม่วิ่งเกียร์ไม่เข้าเนี่ยจะยัง ยังเป็นอยู่ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ ดูนะฮะ สตาร์ทละ
ก่อนประชุมเอ
นี่นะฮะ
การประชุม
ครับ
ว่างั้น
มันครบแล้ว
ตอนนี้คือ
นะฮะ เอ่อเรื่องมันเกิดแล้วถูกไหมฮะถ้าเขา
เครื่องยังเย็นอยู่นะครับ อยู่ที่คูนะครับ
สมมติฐานเขาเรื่องมันเกิดตอนครบปีห้าเจ็ดเขาก็แล้วต้องยื่น
อ่า นะฮะ
ถูกไหมครับจะไปรอ
โอเค ลองเข้าเกียร์นะครับ อ่าเกียร์เข้าเลยนะครับเนี่ย แล้วพอปล่อยเบรกนะครับปล่อยเบรกรถไหลเลยนะครับเนี่ย ปล่อยเบรกรถไหลเลย อ่า เกียร์ถอยครับ อ่าถอยได้เลยครับ เดินหน้านะครับ อ่า ได้เลย ก็สรุปว่าหายจริงนะครับเนี่ย อืม ผมไม่น่าเชื่อ ถ้าจะเสียเงินหมื่นสองหมื่นเกียร์บางรุ่นก็สองหมื่นนะครับ อย่างเกียร์รุ่นนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะ รวมค่าทำก็นู่นอะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วยก็สองหมื่น อันนี้เอ่อ เสียค่าน้ำยาประมาณ หัวเชื้อประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท แต่จริงๆมันมีร้านที่ถูกกว่านี้นะ ใน Lazada แต่ร้านนั้นของหมด ผมก็ ลองดูร้านนี้ก็ก็เหมือนกันแต่แพงกว่าหน่อยก็โอเครีบใช้ สรุปหายนะครับ ในอาการที่ ตอนเครื่องเย็นเข้าเกียร์แล้ว เกียร์ไม่จับ รถไม่วิ่งนะครับ แต่อาการไม่ถือว่าหนักนะ ตอนแรก แต่ก็ รำคาญใจมันไม่ปกติ ก็หายครับ แต่ลองเดี๋ยวลองดูว่ามันจะใช้ได้นานเท่าไหร่เนาะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ